สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาก็มา ติดต่อหา
ครับผม
อาจารย์กทมเนาะค่ะ อ้าวอาจารย์
โอ้ครับ
สวัสดีค่ะ <laughs> จำได้เนาะค่ะเนาะกำลังอัดคลิปอยู่ได้นี่ค่ะกำลังอัดแล้วเด้อัดเสียงอาจารย์แล้วค่ะ
ครับครับครับ ครับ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 
เป็นจังไดบ่เข้ากับบ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะอาจารย์เนาะเฮาก็มาเอาใหม่เนาะค่ะเนาะ
บ่มันไม่อย่างนอกคือมันช่วงมันก็เข้ามันก็เข้ามันก็เข้าคือกัน
จ้า
ช่วงที่บ่เข้ามันก็คันคือกันบ่มีผู้ใดมันว่ามันเข้าตลอดทุกวัน
แม่ แมนค่ะแมนแมน
เขาของผิดของถูกเนาะแต่พระแค่ยังพระธุดงค์ไว้จริงๆได้ก็ยังพลาดเนาะ
ใช่ค่ะ แมนค่ะเพราะว่าทุกอย่างเป็นแค่แนวทางเนาะอาจารย์เนาะ
เออมันบ่สิ่งบ่แน่นอนหรอกอย่างมันย้ำย้ำเข้าก็เออโอ้คือเข้าท่าเด้อที่นี่เนาะแม่นบ่
<laughs> แมนจ้ะเวลาเข่ากับว่าเข่าเนาะค่ะเนาะ
เออ
อืม มื้อนี้
บ้ามันสิผิดตลอดปีมันก็ลองมึงลบผมก็สิได้เซาเฮ็ดนี่อยู่ว่าเนาะ
<laughs> แมนเนาะค่ะเนาะเออ
เออ ก็อยากให้มันถูกอยากให้คนได้เนาะ แต่ว่าผมที่ว่าก็ให้ฟังก่อนเด้อผมเฮ็ดสูตรข้างล่างเนี่ยมันเข้า
ค่ะ
แต่ก่อนน่ะมันเข้ามาดูดุเด้เข้างวดเว้นงวดเด้
อืม
สูตรข้างล่างบ่ต้องขึ้นข้างบนเด้อ
ค่ะ
คือสูตรใดคือบนบนเป็นบนล่างเป็นล่างบ่ต้องตัดขึ้นล่างขึ้นบนขึ้นบนขึ้นล่างกลับไปกลับมาเสียเงินหลายเก่าอีกเนาะ
ค่ะ แมนเนาะค่ะเนาะ
อืมเอามันบนกับบนล่างก็ล่าง
ค่ะ ค่ะ
ต้องจังสั้นนักคำนวณบ่แม่นว่าให้ทั้งบนทั้งล่างบ่คนซื้อก็ตายเมื่อเงินเนาะ
<laughs> แมนเนาะค่ะเนาะเออแมนแมน
อืม
เอออาจารย์ก็เว้าถูกเนาะค่ะ
เอาตามความจริงตามความเจ้าของคิดเนาะตามความเจ้าของที่คิดไปว่าเอ้ยกูให้คนไปหลายนี่ทั้งบนทั้งล่างเขาจะเสียเสียเงินหลายเด้คันบ่ถือว่าคันบ่ถือมันก็ได้ทุนขึ้นก็ได้ก็ได้บ่หลาย
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะมันซื้อบนซื้อล่าง
เออ
ของผมจะว่ามันก็เป็นจังซั่นเด้อของผมบนคือบนล่างคือล่างได้เจ้าอย่าไปขึ้นไปลงแท้ๆมันเสียเงินหลาย
จ้ะ ค่ะ ค่ะบ่เข่าก็คือบ่เข่าอันล่างก็คือล่างไปเลยเนาะค่ะเนาะใช่ค่ะเขาก็จะได้บ่เบิดหลายบ่ลงทุนหลายเนาะค่ะ
เออว่าเขาคือว่าเขา แม่นอยู่ นั่นละนั่นละ
ค่ะ ก็อยากได้แบบนี้อยู่เด้ค่ะอาจารย์
มันบ่ลงทุนหลายถือถือให้มัน ถือให้มันได้เป็นก้อนรถก้อนก้อนน้อยก็ยังยังดีกว่าบ่ได้ซะเลยนะแม่นบ่
<laughs> แมนค่ะ
อืมงวดนี้ก็มั่นใจอยู่ครับก็คือกันเลยเด้อ
ค่ะ
เจ้าสูตรข้างล่างข่อยเจ้าน่ะยังตามไปจักสามงวดสี่งวดได้ติดลูกทันทีเลย
อืม
ออกไม่ต้องกลับ
อืมฟังเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชมฟังเด้อค่ะ
ออกไม่ต้องกลับเด้อข้างล่างเด้อจะบอกไว้ก่อนเด้อตามไปสามงวดสี่งวดแต่แต่แต่ที่แล้วมาบ่มีเขาว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
สี่หกออกสี่หก สองหนึ่งก็ออกสองหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
บ่เคยมีกลับ ถ้ามันได้ออกนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เลขหางเดียวซ้ำ
ค่ะ
ว่างเลยเอาเอาเลขบนนั่งเลยได้เลย
ค่ะอาจารย์อ่ะอาจารย์บอกเลขบนเลยค่ะ
อ่ะก็เลขบน
ค่ะ
เอาตัววิ่งก่อนเนาะ
ค่ะวิ่งก่อนค่ะ
บนวิ่งสอง
บนวิ่งสองค่ะ
จับคู่
ค่ะจับคู่
สี่สองหก
ค่ะ สี่ สองหกค่ะ
สอง ครับแล้วก็หนึ่งสองหก
หนึ่งสองหกค่ะ
ครับแล้วก็สองตัว
ค่ะ
บน
บนค่ะ
สองหกหนึ่งหก
สองหก หนึ่งหกค่ะ
แค่นั้นแหละอย่าลืมเลขวิ่งเด้อเลขวิ่งนี่
วิ่งสอง
ตัวเลขสำคัญเราส่งให้ส่ง
อ่าค่ะ
อ่าหันลงมาเล่นข้างล่างเนี่ย
ค่ะล่างค่ะอาจารย์
ตัววิ่ง
ค่ะวิ่ง
วิ่งสาม
วิ่งสามค่ะ
จับคู่
ค่ะจับคู่
สามเจ็ดตัววงกลมตัวเด่น
สามเจ็ดบ่ค่ะ
เออเนื้อตัวเด่นนั่นตัวตัวเด่นมัน
ค่ะสามเจ็ดวงกลมไปเลยที่สามเจ็ดเนาะค่ะเนาะ
ครับแล้วก็ลองลงมาสามหก
ลองลงมาสามหกเนาะค่ะ
แล้วก็แปดเจ็ด
สาม สามหกเนาะค่ะเนาะ
ครับแล้วก็แปดเจ็ด
แปดเจ็ดค่ะ
เฮงเฮงเฮงถูกแน่นอน
เนาะค่ะเนาะพระอาจารย์ถึงแน่ๆเนาะค่ะเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ถือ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 แต่ว่าบ่ถือ
ค่ะล่างล่างล่างเป็นล่างบนเป็นบนเนาะค่ะเนาะ
ครับบ่มีการว่าสลับกันครับ
ค่ะล่างเป็นล่างบนเป็นบนเนาะค่ะเนาะ
ครับ
บ่มีว่าสลับกัน
ขอให้ทุกคนถือถือถือเฮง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 
ค่ะ ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะอาจารย์ขอบคุณเนาะค่ะเนาะงวดนี้ก็จะเป็นครั้งงวดที่สองเนาะค่ะเนาะเป็น
ครับ ครับ ครับครับจะจับได้
ค่ะเป็นเลขของไอ้คำนวณเนาะค่ะเป็นเลขคำนวณเนาะค่ะเนาะขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะเด้อ
ครับ ครับเลขของคำ ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะเอาสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ กะได้ฟังคลิป การโทรสัมภาษณ์กับพ่อกทมเรียบร้อยเนาะค่ะเป็นอาจารย์จากกทมเนาะค่ะเนาะ เป็นตัวเลขคำนวณเนาะค่ะ เป็นตัวเลขคำนวณของอาจารย์กทมเนาะค่ะเนาะ งวดที่ผ่านมาของอาจารย์กทมก็หลุดเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาก็คือหลุดไปเนาะค่ะเนาะ งวดนี้เนาะค่ะหนึ่งกันยาหกเจ็ด อาจารย์กทมก็ให้มาเรียบร้อยเนาะค่ะก็คือโทรสัมภาษณ์พอเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะก็คือจังที่รับชมรับฟังไปเนาะค่ะว่า ตัวเลขก็มีเข่ามีหลุดเนาะค่ะคือจังพอวานั่นแหละเนาะค่ะเนาะแต่ว่า เลขของ คุณพ่อกทมเนี่ยค่ะบ่หลายคู เลขบ่หลายคูเนาะค่ะเนาะ เป็นเลขหน่อยคู่สำหรับคนที่ทุนหน่อยนี่จัดได้เลยเนาะค่ะเนาะ สำหรับคนทุนหน่อยเนาะค่ะจัดได้เลยเนาะค่ะ บนเนาะค่ะเนาะ บ่บ่เว้าหลายเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวบอกตัวเลขเลยเนาะค่ะเนาะบน บนเด้อค่ะเด้อวิ่งไปที่สองเนาะค่ะบนวิ่งไปที่สองเนาะค่ะเนาะ จับคู่ สี่สองหก หนึ่งสองหก สองตัว สองหก หนึ่งหกเนาะค่ะเนาะเพิ่นเน้นคือสองหกเด้อค่ะเด้อเน้นคือสองหกนะคะหนึ่งหกคือตัวกันเด้อค่ะหนึ่งหกคือตัวกันเนาะค่ะเนาะ หนึ่งหกคือตัวกันนะคะ บนเป็นบนเด้อค่ะบนเป็นบนนะคะบนเป็นบนเด้อ แล้วก็มา ตัวสำคัญเด้อค่ะวิ่งสองเด้อค่ะตัวสำคัญคือวิ่งสองบนเด้อค่ะเด้อวิ่งสองบนเนาะค่ะ แล้วก็มาที่ล่างเนาะค่ะเนาะ ล่างวิ่งสามเด้อค่ะล่างวิ่งสาม จับคู่ให้ที่สามเจ็ดเน้นที่สามเจ็ดเลยค่ะฟันธงไปที่สามเจ็ด กันที่สามหกเนาะค่ะกันที่สามหก แปดเจ็ดแต่เน้นไปที่สามเจ็ดตรงตรงเนอะค่ะตรงตรงนะคะถ้าผู้ใดบอกว่าบ่เอาตรงดอกเดียวเพื่ออาจจะมากลับก็กลับได้นะคะแต่ว่าอาจารย์กทมบอกว่า เน้นตรงนะคะเน้นตรงคือสามเจ็ดเน้นที่สามเจ็ดนะคะกันคือสามหกกับแปดเจ็ดนะคะคือล่างวิ่งสามนะคะล่างวิ่งสาม ผู้ใดชอบในแนวทางของอาจารย์กทมก็จับได้นะคะใครชอบของแนวทาง อาจารย์กทมก็จับได้จัดได้เด้อค่ะเด้อเดี๋ยวสิให้แคปหน้าจอเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจะให้แคปหน้าจอนะคะ เดี๋ยวจะให้แคปหน้าจอใครที่ใครผู้ใดชอบแนวทางของคุณพ่อก็จัดไปได้เนาะค่ะเนาะแนวทางของ เซียนกทมเนาะค่ะเป็นพระอาจารย์กทมเนาะค่ะเนาะ มาลงแนวทางในช่องของถุงเงินพารวยครั้งที่สองเนาะค่ะเนาะ ครั้งนี้อย่าพลาดอย่าเผลอเด้อค่ะเด้อ มันหน่อยคูเนาะค่ะเนาะแคปหน้าจอเลยนะคะแคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องนะคะ เอาค่ะ เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะจัดไปเนาะค่ะ ล่างเป็นล่างบนเป็นบนนะคะ จบคลิปนี้แล้วก็ขออวยพรให้ทุกคนที่เห็นคลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีโชคดี ในวันที่หนึ่งกันยาสองห้าหกเจ็ดนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีโชคดีเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณแนวทางกับพ่อกทมเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ